ระบบ KS-1C ที่รู้จักกันในชื่อส่งออกว่า KS-1C และในกองทัพจีนในชื่อ HQ12 เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับกลางที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ และ UAV ในระยะปานกลาง โดยเวอร์ชัน KS-1C เป็นรุ่นส่งออกที่ปรับปรุงจากรุ่นต้นแบบ เพื่อให้ติดตั้งในตู้คอนเทนเนอร์ Canister เคลื่อนย้ายสะดวกและลดเวลาการเตรียมยิง ระบบนี้ประกอบด้วยชุดส่วนหลักหลายชิ้นที่ทำงานร่วมกันตั้งแต่การตรวจจับ การติดตามการสั่งยิงไปจนถึงการสนับสนุนภาคพื้นดินและการบำรุงรักษา ทำให้เป็นหน่วยที่สามารถปฏิบัติการแบบอิสระหรือเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการป้องกันอากาศร่วมกันได้ หัวใจของระบบคือจรวด KS-1C เอง จรวดความยาวประมาณ 5.6 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางราว 0.4 เมตร น้ำหนักขึ้นต้นประมาณ 886-900 กิโลกรัม โดยติดตั้งหัวรบน้ำหนักประมาณ 100 กิโลกรัมแบบแตกกระจาย High Explosive Fragmentation และใช้เชื้อเพลิงแข็งเป็นหลักความเร็วร่อนยิงสูงสุดอยู่ในระดับหลายร้อยเมตรต่อวินาทีจนถึงมากกว่า 1,000 เมตร วินาทีสามารถปฏิบัติการในระยะจากไม่กี่กิโลเมตรจนถึงประมาณ 50-70 กิโลเมตรขึ้นกับรุ่นย่อยและสภาพเป้าหมาย โดยมีความสามารถปฏิบัติการที่ระดับความสูงประมาณ 0.3 ถึง 25 บวกกิโลเมตรขึ้นไป ในด้านการชี้เป้าและการนำร่องระบบ HQ12 ต่อกิโลซีเมนต์-1C ใช้ชุดเรดาร์และสถานียิงที่มีความสามารถหลายชุด ประกอบด้วยเรดาร์สืบหาระยะไกล Surveillance 3D Search Radar ที่ตรวจจับเป้าหมายในระยะไกลและระบุพิกัด เรดาร์นำการยิง Engagement Fire Control Radar ซึ่งอาจเป็นระบบแบบ Phased Array PESA ที่สามารถติดตามเป้าหมายหอลายจุดและชี้นำคำสั่งการสู่จรวด ซึ่งในรุ่นพัฒนาต่อมามีการระบุถึงหน่วย H200 หรือ SJ231 ที่ทำหน้าที่เป็นหัวใจขององค์การยิงและการนำทางของแบตเตอรี่ ทำให้ระบบสามารถจัดการเป้าหมายหลายลำพร้อมกันและส่งคำสั่งนำวิถีให้จรวดได้อย่างแม่นยำในสภาพสนามรบที่มีสัญญาณรบกวนสูงได้ดีขึ้น แพลตฟอร์มการยิงทั่วไปของ KS-1C เป็นรถยกรถลากหรือรถลำเลียงที่มีตู้ยิงแบบ canister จำนวนหลายตำแหน่ง เช่น 4-6 ตำแหน่งต่อรถ ซึ่งทำให้การย้ายตำแหน่งและการซ่อนตัวสะดวกกว่าการใช้รางแบบเดิม รถยิงเหล่านี้ทำหน้าที่ตั้งยิงและปล่อยจรวดเมื่อได้รับคำสั่งจากสถานียิงกลางหรือจากศูนย์บัญชาการหน่วย ระบบมักมียานสนับสนุนเพิ่มเติม เช่นรถบรรจุ เติมจรวด Reload Vehicle รถไฟฟ้ากำลัง เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเคลื่อนที่ เพื่อให้แบตเตอรี่สามารถปฏิบัติการต่อเนื่อง และรถบำรุงรักษาทางเทคนิคที่เก็บอะไหล่และอุปกรณ์ทดสอบต่างๆ โครงสร้างระบบสั่งการและควบคุม C2 ประกอบด้วยศูนย์บัญชาการแบตเตอรี่ซึ่งเชื่อมต่อกับเรดาร์สืบหาและเรดาร์นำการ เพื่อประสานการตรวจจับการจัดลำดับเป้าหมายและการแจกจ่ายคำสั่งยิงไปยังรถยิงต่างๆ ระบบมักมีฟังก์ชัน IFF Identification Friend or Foe เพื่อช่วยแยกความแตกต่างระหว่างเป้าหมายมิตรและศัตรู และยังรองรับการเชื่อมต่อกับเครือข่ายสั่งการระดับบน เช่นเครือข่ายพื้นที่รับรู้สถานการณ์ทางอากาศ เพื่อให้การป้องกันมีมิติแบบร่วมและลดโอกาสยิงพลาด ยิงเพื่อนร่วมรบ ด้านการนำทางของจรวด KS-1C โดยทั่วไปเป็นการนำวิถีแบบวิทยุคำสั่ง Radio Command Guidance ซึ่งหมายความว่าเรดาร์นำการบนพื้นจะคอยส่งข้อมูลการแก้ไขวิถีไปยังจรวดขณะบิน ในบางแหล่งมีการกล่าวถึงการผสมผสานกับเซ็นเซอร์บนจรวดหรือระบบกึ่ง active ในรุ่นที่พัฒนาขึ้น วิธีนี้เหมาะสำหรับการตอบโต้เป้าหมายที่บินด้วยความเร็วสูงและมีการ maneuver แต่ก็ทำให้การรบกับระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ ECM ของศัตรูเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องจัดการ การปฏิบัติการจริงของ KS-1C แสดงให้เห็นว่าระบบสามารถจัดการเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน และมีความน่าเชื่อถือในการป้องกันพื้นที่ระดับเมืองและหน่วยกำลัง ตัวอย่างผู้ใช้งานส่งออกมีหลายชาติ และระบุช่วงการใช้งานจริงในภูมิภาคต่างๆ ซึ่งทำให้มีการปรับแต่งแพ็กเกจสนับสนุนตามความต้องการของลูกค้า เช่นจำนวนรถยิงต่อแบตเตอรี่ จำนวนจรวดสำรอง และชุดเรดาร์ที่เลือกใช้ สำหรับผู้ที่ทำคลิป YouTube แนะนำให้โฟกัสที่การอธิบายการทำงานร่วมกันของส่วนประกอบหลัก จรวด เรดาร์สืบหา เรดาร์นำการ ยานยิง ศูนย์ควบคุมและการสนับสนุนทางเทคนิค พร้อมภาพประกอบหรือคลิปสั้นๆของแต่ละชิ้นเพื่อให้ผู้ชมเข้าใจภาพรวมการทำงานของระบบ ทั้งนี้ควรหลีกเลี่ยงการให้รายละเอียดทางเทคนิคเชิงลึกที่อาจเป็นข้อมูลอันตรายหรือเป็นประโยชน์ต่อการลักลอบใช้งาน และอ้างอิงแหล่งข่าวสาธารณะเมื่อกล่าวถึงสเปคระบบหรือเหตุการณ์การใช้งานจริงเพื่อความน่าเชื่อถือของวิดีโอ หากต้องการ ผมสามารถปรับข้อความนี้ให้ยาวขึ้นเป็นสคริปต์อ่านสำหรับวิดีโอ หรือตัดเป็นพารากราฟสั้นๆ เพื่อใช้ในคำอธิบายของวิดีโอและใส่แท็กคำค้นที่เหมาะสมให้ด้วย บอกความต้องการมาได้เลยครับ